ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງແຕງໂມສາວໄຊຍະເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເດີມ. ມື້ນີ້ເຮົາຢູ່ທີ່ໃສບໍ່ຮູ້ ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາຫາຜູ້ບ່າວທະຫານ ເພາະວ່າຜູ້ບ່າວໄທຫັ້ນບໍ່ມາຈີບເຮົາຈັກເທື່ອ ເຮົາໄປຈີບຜູ້ບ່າວທະຫານດີກວ່າເນາະທຸກຄົນເນາະ. <laughs> ກໍຄືຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ທີ່ບ້ານຫາດຮອງ ເມືອງນາແຂວງໄຊຍະບູລີ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາເຮັດຮີດຕາມເຄີຍເນາະ ເພາະວ່າເປັນມື້ຕຸດຈີນຜ່ານມາແລ້ວເຮົາກໍເຮັດຮີດອີກ ແຕ່ປົກກະຕິເຂົາກໍເຮັດຕອນນັ້ນບໍ່ທັນຜ່ານຕຸດຈີນ ແຕ່ວ່າມັນມີຫຼາຍຮີດນະເນາະທຸກຄົນເນາະ. ອັນນີ້ຄືເຮົາມາເອີ້ນຂວັນ <laughs> ເອີ້ນຂວັນໃຫ້ເອື້ອຍ ເພາະວ່າເອື້ອຍລາວໄປຫາພໍ່ໃຫຍ່ສຳລິດດົນໂພດ ລາວກໍເລີຍບໍ່ມາບ້ານຈັກເທື່ອຫັ້ນນະ ກໍມາເອີ້ນຂວັນໃຫ້ເອື້ອຍຊັ້ນເນາະ. <laughs> ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ເຂົາເຈົ້າກໍຍັງກິນເຂົ້າຢູ່ ເຮົາກໍມາຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງກ່ອນວ່າມັນເປັນຈັ່ງໃດທາງລາວເຮົາ. ແຕ່ມື້ນີ້ຮູ້ສຶກໜາວໆ ທາງໄທຍັງໜາວຢູ່ບໍ່? <laughs> ທາງຝຣັ່ງກໍຍັງໜາວຢູ່ບໍ່? ທາງນີ້ໜາວແທ້ໜາວວ່າ ເມື່ອກີ້ຫັ້ນນະ ຂີ່ລົດມານະໂຄດໜາວເລີຍ ແຖມວ່າຂີ້ຝຸ່ນນະບັກຫຼາຍໆ. <laughs> ໄປທຸກຄົນ ບັດນີ້ເຮົາຊິພາທຸກຄົນໄປທ່ຽວຊົມບັນຍາກາດວ່າມັນເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ເອົ້າ ນີ້ຄືໄດ້ໄກ່ຍາມເນາະ ບໍ່ແມ່ນຫວາ?
ໄຂ່ແດງແຜງໜຶ່ງ.
ອ້າວ ເຮົາແຄ່ຊິແມ່ນນະ.
ເອີ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເຮັດຂວັນ ເຮົາກໍໄດ້ເຮັດມື້ນີ້ກໍໄດ້. ອໍ ແບບນີ້ກໍໄດ້ຕິ? ຕົ້ມໝົດເລີຍຫວາ?
ຕົ້ມໝົດແລ້ວ.
ຕົ້ມໝົດແຜງ.
ເອີ ມື້ນີ້ເຮົາມີໄຂ່ແດງແລ້ວເດີທຸກຄົນ. ມື້ວານເຮົາເຮັດຕາມຮີດຕາມຄອງ ມື້ນີ້ເຮົາກໍເຮັດອີກແຕະໜຶ່ງ.
ເຮັດອີກແຕະໜຶ່ງ.
ເຮັດອີກແຕະໜຶ່ງ. ໂອ້ ຕົ້ມໄຂ່ແລ້ວບັດນີ້. ມາເດີ ມາກິນໄຂ່ໄກ່ນຳກັນ.
ກິນໄຂ່ແດງ ມາເດີ ມາກິນໄຂ່ແດງນຳກັນນະບໍ່?
ເອີ
ໄຂ່ແດງ.
ໄຂ່ແດງ ໄຂ່
ເອົາສີອາຫານເຮັດຕິບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນ.
ສີຫຍັງ?
ອໍ ເອົາສີອົມພິນນະ.
ສີອົມພິນ.
ເອີ ຄັກແລ້ວສີອົມພິນນະ. ຜູ້ໃດມາແລ້ວກະເອົາຫ້ອຍຄໍແມ່ນບໍ່? ເອີ ຫ້ອຍໃຫ້ຂ້ອຍແດ່ເດີ. ມື້ວານບໍ່ມີໃຜຫ້ອຍໃຫ້ຂ້ອຍນະ ຂ້ອຍເຮັດເອງຫ້ອຍເອງ. <laughs> ໜ່ວຍລະ 5,000 ກີບ ຫຼື 5,000 ບາດ.
ຫຼາຍໜ່ວຍໄດ້ຫຼາຍພັນເນາະ.
ອູ້ ສະຫຼຸບວ່າຂາຍໄຂ່ຊື່ໆແຫຼະທຸກຄົນ.
ໄຂ່ ໄຂ່
ແຕະໜຶ່ງເທົ່າໃດເກາະ? 50.
50.
ເອີ
ເບີນ້ອຍສຸດເດ້ນີ້.
ເອີ ບໍ່ ສ່ວນຫຼາຍເຂົາເອົາເຮັດໄຂ່ແດງນະ ເຂົາຊິເອົາໄຂ່ນ້ອຍໆເດ ເຮັດແລ້ວມັນງາມ.
ແຕ່ເຮົາບໍ່ຮູ້ ເລືອກແຕ່ເອົາໜ່ວຍໃຫຍ່ໆ.
ບໍ່ງາມ.
ໃຫຍ່
ເຮົາຢາກກິນຫຼາຍນະ.
เขาต้มให้เขาบ่ล่ำกิน
ต้มตามฮีตตามคองอ่ะ
เฮ็ดตามฮีตตามคอง
อ้าวตัวนี้เล่าเลยใส่หรอเนาะ
เฮ็ดหยังเกาะ
ปิ้งไก่
ปิ้นไก่ อันนี้ต้มไปเฮ็ดหยัง
เอาไปเฮ็ดอันเฮ็ดขวัญ
เฮ็ดขวัญ ได้ข่าวว่าเจ้าไปหาพ่อใหญ่ดูโพดแล้วก็เลยบ่กลับมาบ้านแม่นบ่ <laughs> คือหัวคักแท้ แม่นหรือบ่แม่น
ตาอยากหัวเนาะ
<laughs> เอาอาจารย์ว่าจังซั่นเด้อล่ะ
อันนี้เฮามา บัดนี้ก็
อันนี้ไก่ต้ม
ไก่ลวก มันไก่ต้ม เขาเอิ้นไก่ลวก
ไก่ลวก
แม่นปรุงเลยบัดเนี่ยจับดีๆเด้ ถ้าฮ้อนน่ะ เอาอันนั่น <laughs> เอาผ้ามา
สลิปนั่น
สลิปบ่มี
มีสลิปก็เสื้อซ้อนหั่นเด้
เอาของเอื้อยเหมยมาใส่เดี๋ยวมื้อแลงเพิ่นก็ซอกบ่เห็นตัว ตึ๊บ ไก่ตัวบักใหญ่
อันผู้ใดเคยใส่บ่เต่าจังซี่นะ อยู่บ้านเฮาเฮาใส่แต่เต่าจังซี่เด้
บ่
แม่นเตาแก๊สเตาก๊อตเฮาบ่มี
อืมมีแต่เตาฟืน
แม่นเตาฟืนแล้วก็อันนี้ซานโจอันนี้นะ
อืมซานจอสู่จอมีบ่
สุจอบ่มีเขาเอิ้นแต่ซานโจ
น่าสู
เพราะว่าแบบเฮามีลูกชายผู้เดียวนะ
บ่
ก็เลยเอิ้นซานจอ
อืม
บ้านเขาเอิ้นหยังเหอะชามหยังก่อนนี่นะ
สามขา
อันนี้จะเป็น ลกไก่ลกเป็ดเฮานี่นะ
นกเป็ดเฮาบ่
อันนี้ของเฮาเบิดนี่นะ
บ่แม่นของเจ้าดอกของเอื้อยอะ
อย่าเว้าอย่าเว้า ผู้ใดมายามได้เด้อเพราะว่าอัน
เอื้อยเลี้ยงเป็ดหลายอยู่
เออมาใกล้ๆพี่ อันเอื้อยข่อยนะเราเลี้ยงเป็ดหลายอยู่เราบอกว่าสิปลายตัวผู้ใดว่าฟังไทยหรือต่างประเทศอีหยังมายามได้โลดเพราะว่ายินดีต้อนรับเลี้ยงเป็ดไว้หาแล้วคันบ่มาคันกายปีนี้บ่มาก็คือเฮา
สละสิทธิ์ <laughs> บ่ได้กิน
บ่ได้กิน อันนี้ก็เป็น อันนี้คือสำคัญที่สุดเลยนี่นะ เพราะว่ามันเป็นอ่างที่ พิเศษมากเลย
เข้าไปอาบได้บ่น่ะ
อาบได้อาบแล้วมันขาวเด้ เสื้อบ่ มันขาวเพราะว่ามันเป็นน้ำสร้างบ่แม่นน้ำประบ่แม่นน้ำ
บ่แม่นน้ำประปา
บ่แม่นน้ำประปา แต่ว่าส่วนหลายถ้ามันมีคลองน้ำนะเขาก็สิไปอาบอยู่คลองน้ำเพราะว่ามันเป็นตอนอันนี้เฮาอยู่เขตนอกๆได้แล้ว อันนี้เมืองเขาก็อาบอยู่ห้องน้ำแต่อันนี้เฮาบ่มีห้องน้ำนะห้องน้ำ
อาบแบบนี้อาบให้เบิ่งนี่ดู
บ่ได้เอาสินมาบ่ได้เอาผ้าถุงมา
ไปบอกเอื้อยเอามาให้ก็ได้
มะนาว
อาบตอนนี้ให้เบิ่ง
เกรงใจได้กว่า คันคนในเมืองเขาก็สิอาบอยู่ห้องน้ำ เขาสิบ่อาบอยู่พี้
บ่
เฮาบ่มีห้องน้ำนะ ห้องน้ำมันก็มีแต่จังซี่ซื่อ
เดี๋ยวจักหน่อยสายๆ แด่ สวยๆ เดี๋ยวอาบให้เบิ่งเด้อ
บ่ ส่วนหลายเขาบ่มักอาบจังซี่
อาบแบบใด
ข้อยมักตุ้งอันใส่สิ้นแล้วก็ไปโดดอยู่หนองพุ้น
บ่ บ่มีหนองเด้อยู่นี่
มีหนอง โดดใส่นี่บ่ บ่แหละ อันนี้ก็คือบ้านเฮา บ้านเฮาก็คือบ้านเฮา อยู่แล้วมันสบาย มันบ่มีฝุ่น บ่มีหยัง <laughs> บ่มีฝุ่น
ขี้ฝุ่นเข้าคาคอเบิดแล้ว
มันบ่มีอะนะ มันแคมทาง <laughs> อันนี้มันคือคักคักบรรยากาศนี่นะ
บรรยากาศคัก
เฮาก็ปลูกอ้อยไว้ ถ้า FC มาเฮาก็สิตัดอ้อยให้กิน บ่มีหยังให้กิน นอกจากอ้อยกับเป็ด กับบักฮุ่ง ตำบักฮุ่งนี่คืออัน บักฮุ่งนี่สำคัญที่สุดเด้ บักฮุ่งนี่นะ ขาดไปใส่ก็ขาดบ่ได้บักฮุ่งนะ เนาะ
หมากฮุ่ง หมากฮุ่งเป็นหมากที่ดี
เออ
ลืมเอาปลาแดกมาเนาะ
นี่เฮาก็ เฮาบ่ทาใส่ปุ๋ย เพราะว่ามันมีขี้เป็ดขี้ไก่ เฮาปล่อยมันก็มีหมดละเนาะ เออ บรรยากาศก็จังซี่แหละทุกคน มาเด้อ มายามบ้านข่อยแน่
ไปอัน เออ ไปตัดอ้อยมากิน
อ้อยปะ เขียวยำบ่ได้
เอาไปให้ช้างกิน
เออ อีหลีเด้อเนาะ เออ แม่เฮาสิตัดอ้อยนี่ไปให้ช้างกิน
แม่น
เฮาบ่มีเงินซื้อ เฮาก็มี เฮาก็ตัด เฮาก็ไปให้อ้อยกิน
ขอน้ำเอื้อยน่ะไป
เอาไปสร้างให้ช้างกิน
แม่น
แต่กี้น่ะ บุญช้างยามใดเขาก็สิเก็บเด้ เขาว่าบ้านนึงเขาต้องให้เอาอ้อยจากต้นแล้วก็เนี่ยก็ต้นกล้วยแด่ โอ๊ย อันนี้ก็กระไดเนาะ เห็นมันกระได ค่อยเว้าหลายสิบ่ ตอนนี้ก็คือเฮากำลังสิเริ่มเฮ็ดพิธีกัน
เฮ็ดให้ออก
ตอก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 
Mày xem rồi nhé.
นั่นใส่บ่เป็นยายนี่ นั่น ด้นแล้วบ่เฮ็ด เออ
Mu ma chia chỉ có tiền.
เฉียนเชียดนะ
Ờ, ตลาด
มาอิงเดียมเนี่ย
เออ
โอ้ย นี่จุดนี่ นี่มาอีโลจวดเจ็บ
เจ๊ท่านเนี่ย
ตอนนี้ทำได้
อันนี้ก็คือพิธีตอนเฮากำลังสิเริ่มเนาะทุกคน
มีต่อไปหาย
เขาก็เฮ็ดจังซี่ไปจังได๋ เขาก็จุดเงินจุดคำให้ แล้วก็เสร็จเป็นการสิ้นสุด แล้วเขาก็กินข้าวกัน อันนี้คือบรรยากาศอยู่บ้านเฮาเด้อทุกคน อันนี้เป็นบ้านของเอื้อย บ้านของเอื้อยที่เฮามาเฮ็ดฮีตนำ ก็คือแบบเฮาเอิ้นอาจารย์หั้นแหละเนาะ <laughs> เบิ่งไปรอบๆ อื้อหือ คันเฮ็ดตูบไว้จั่งบ่อนนี้ก็คือสิคักเนาะ นั่งกินเบียร์ เออ <laughs> บรรยากาศมาก ดีมากเลย นี่ไง หนทาง อันนี้คือฮั้ว ຮົ້ວที่มันดีสำหรับบ้านเฮาเด้ <laughs> เฮาก็ถอดเข้าถอดออกนี่นะ ถอดเข้าถอดออกได้เด้ทุกคนนี่นะ ถอดไปถอดมาเนี่ย คัก ยังบ่คักเลยแหละ อันนี้ก็คือถนนที่เฮามาแหละทุกคน ก็คือแบบเฮาเข้าป่าหรือกินข้าวป่าข้าวดอนนี่ เบิ่ง คักขนาดเลย พุ้น โอ้โห เยี่ยม